กิจการพันล้านของคุณจิ๊บวสุทำงานอะไรถึงรวย อยู่ในกระทรวง ดูแลภรรยาจ๊ะจ๋าห่าง สิบหก ปีค่ะ หลังจากมีกระแสใจป้ำซื้อที่ดินให้แฟนสาวรุ่นน้องอย่างจ๊ะจ๋า ล่าสุดคุณจิ๊บออกมาเผยถึงเรื่องราวนี้ว่าให้เป็นของขวัญวาเลนไทน์กับแฟนสาว แต่ให้เพื่อนนำไปต่อยอด ซึ่งมีคนเองอย่าตีความจากแค่พาดหัวข่าวนะ พร้อมแจ้งว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ได้เรียกร้องอะไร แต่ตนเต็มใจให้น้องเอง ตอนนี้ให้นำไปใช้ปลูกต้นไม้ก่อน ส่วนอนาคตจะทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ นักร้องดังในตำนานบอกว่าทางด้านของจ๊ะจ๋าแฟนสาวเนี่ยตกใจนะ ตอนที่ตนยกที่ดินให้ เชื่อจะเกิดประโยชน์ในอนาคต แถมมีบ้านอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ครบรอบแต่งงาน หนึ่ง ปี ตรงกับวาเลนไทน์ ซึ่งนักร้องรุ่นใหญ่อย่างจิ๊บเองก็จัดเซอร์ไพรส์ให้ภรรยาสุดที่รักมูลค่ากว่า สิบสอง ล้าน ทำเอาหลายคนก็แอบอิจฉาในความรักทั้งคู่ค่ะและเป็นที่แน่นอนนะคะว่าหลายคนเองก็สงสัยเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนุ่มจิ๊บเขาทำงานอะไร ทำไมรวยและมีเงิน แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่ทั้งคู่พยายามพิสูจน์ให้หลายคนได้เห็นนั่นก็คือความน่ารักของทั้งคู่นั่นเองค่ะ ที่มีให้กันโดยไม่มีลดลงเลย วันแรกที่รักยังไงก็ยังคงรักเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน พร้อมกันนี้นะคะยังเผยถึงเซอร์ไพรส์ที่ผ่านมาว่าทางด้านของคุณจิ๊บเองเนี่ยต้องเตรียมหลายอย่าง เพราะว่าดอกไม้เองก็เป็นดอกไม้ที่เขาทำ ทำอะไรต้องรีบทั้งเซตดอกไม้เซตทีมภาพ แหมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความรักที่มีแต่ให้กับให้จริงๆค่ะ พร้อมกันนี้ทางด้านของคุณจิ๊บยังบอกว่าต่อให้เงินเป็นร้อยเป็นพันล้านเนี่ยเจ้าตัวก็หาได้ แต่ก็คงจะไม่สามารถเทียบเท่าได้กับความรักที่ทั้งคู่มีให้กันแบบใสบริสุทธิ์จริงๆค่ะ พร้อมกันนี้นะคะเขายังบอกว่าเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านที่ทางด้านของคุณจิ๊บมอบให้คุณจ๊ะจ๋านั้นอาจจะมีมูลค่าสำหรับคนอื่น แต่ที่เทียบเท่าไม่ได้ก็คงจะเป็นความรักของทั้งคู่ที่ให้กันเท่าไหร่ก็คงจะไม่มีวันหมดละค่ะ ยังไงก็ขอให้ความรักของทั้งคู่น่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะ